ปลาอะไรครับ
อันนี้อันนี้เป็นปลาเหยื่อเป็นหัวปลาทะเลครับตระกูลพวกปลาทูปลาอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ โห
อ่านี่เลยแล้วเราก็ให้น้องเขากินตอนนี้อ่าเขาจะกินข้องประมาณสามถุงครับ
หัวเชื้อ ว้าว หัวเชื้อหัวเชื้อ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
ออกแล้ว
กินดี
นี่ นี่ดูแบบเยอะมาก
เยอะครับเยอะเยอะ
อันนี้บ่อนี้คือปลาอะไรบ้างครับ
อ่าอันนี้เป็นปลาคังทั้งหมดเลยครับปลาคังข้องประมาณสี่ห้าร้อยตัวครับ
ปลาคัง สี่ห้าร้อยตัวให้ตายเถอะ
ครับอ่าตัวรุ่นประมาณโลครึ่งถึงสองโลครับ
โลครึ่ง ถึงสองโล
สองโลครับ
เคยเลี้ยงใหญ่สุดนี่ประมาณ
ใช้ อ่าประมาณสิบโลได้ครับเก้าโลสิบโลใช้เวลาห้าปี
สิบโล ห้าปี
ครับประมาณห้าปีจะได้ประมาณสิบโล
สิบกิโลอยากเห็นหน้าตามันจริง
แปดโลเจ็ดโลแปดโลเก้าโลสิบโลมีอยู่
สิบโลโอ้โหต้อง
ใช้เวลาประมาณห้าปีครับเข้าปีที่ห้าถึงจะได้ห้าปีหกปี
ใช้เวลามากเลยนะ ครับ
ครับมันมันจะโตไม่เสมอกันเหมือนนิ้วมือเรา
อ่า
อ่าอาจจะไล่เรียงกัน
อ๋อ
นิ้วก้อยนิ้วโป้ง ครับจะไม่เท่ากันทุกตัว
ครับผม
ครับโอเค
จบไปครับ
ครับผมจัดไป
แล้วก็ไป ปล่อยตรงนู้นอีก
ครับผม
สี่ถุง
ไปเลยกี่ถุงปุ๊บ
กีดฟับ
อ่า ก็จะมีบางส่วนที่เล็ดลอดออกไปก็จะมีปลานอกกระชังมารอกิน
อ๋อนอกกระชัง
ถึงเราตกได้เช่นปลาเค้าปลาคัง ปลากดปลาโดอะไรพวกนี้ครับสารพัดปลา น้องก็จะเข้ามากิน พอที่เราให้ไปมันจะมีส่วนที่เป็นผงๆหลุดออกไปพวกไส้พวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
พวกเนี้ยครับ
อ่า
พอเราจับออกมาเนี่ยมันก็จะมีพวกเนี้ยเขาจะออกไปปลาก็จะมารอกินอีกที
ได้ครับ
ก็เป็นอ่าเหมือนการเราเอาเหยื่อไปในตัว
ครับ กลิ่นมันจะคล้ายๆปลาร้าบ้านเรานะครับท่านผู้ชม
อ่ากินเลยให้ปลาร้าเลย
ปลาร้าเลย
ปลาร้าเลยปลาร้าเลย เดี๋ยวเราไปให้คอกอื่นบ้าง
อ่า
คอกคอกที่เราตกตรงนู้นเลย
ได้ครับไป ดูกันต่อ เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะเอาภาพใต้น้ำตอนอ่อยเหยื่อให้ดูนะครับผม
ครับ
นะครับในคลิปใหญ่ของคนหัวครัว
โอเคจบคลิปครับ
โอเคครับให้ฝากแพอ้อมสุขของเราหน่อย
ครับอ่าอ่าฝากติดตามแพอ้อมสุขด้วยนะครับก็อีกอ่ามันมีของน้องอ้อมแพอ้อมสุขแล้วก็ของป้าแขกลุงชายนะครับแพอ้อมสุขอ่า
อืม
ลองมาทานอาหารปลูกผักดูผักที่ป้าแขกปลูกนะครับ
ครับผม
ขอติดตามด้วยครับผม
ครับผม